เชฟโรเลตแคปติวานะครับ C หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับมีปัญหาในเรื่องของคันเร่งนะครับเหยียบอืด นะครับวิ่งแล้ว ไม่มีอัตราการเร่งที่ตอบสนองที่ดี นะครับเลยเดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับตอนนี้เราก็วิเคราะห์งานนะครับด้วยสายตาด้วยเครื่องมือเฉพาะทาง นะครับตรวจสอบอะไรก่อนนะครับอันดับแรกนะครับจะดูในส่วนของแบตเตอรี่ก่อน นะครับมาดูในส่วนของแบตเตอรี่เสร็จนะครับดูในส่วนของ อี ซี ยู นะครับ อี ซี ยู ก็จะฟ้องโชว์ขึ้นมานะครับในส่วนของระบบเครื่องยนต์ นะครับระบบของเครื่องยนต์นะครับก็ เจอในส่วนของอ่านี่นะครับ ในส่วนของระบบเทอร์โบ นะครับเทอร์โบเป็นอะไรเทอร์โบเสียหรือเปล่า หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคราวนี้ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่ารถยนต์นะครับที่มีการเปลี่ยนท่ออินเตอร์ต่างๆมานะครับเปลี่ยนท่ออินเตอร์ต่างๆจริง ความใส่ใจของช่างเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับความใส่ใจของช่างนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้นะครับเคสนี้นะครับขอให้เป็นเคสตัวอย่างเลยนะครับสำหรับการใส่ท่ออินเตอร์ในรถเชฟสี่ร้อยคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับมีการเปลี่ยนท่ออินเตอร์มานะครับมีการเปลี่ยนท่ออินเตอร์มานะครับเดี๋ยวผมให้ดูจุดนี้ เห็นไหมครับว่าจุดนี้จะมีเข็มขัดรัดนะครับ และดูนี่ดูนี่นะฮะขอกล้องไป ลึกๆนิดนึง นะครับอ่าโอเคดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเจออะไร นี่ฮะ นี่คือเขี้ยวนะครับของตัวเข็มขัดแล้วดูสิเห็นไหม เห็นสภาพไหมฮะ พอตัวนี้มันเบ่ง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 นะครับเวลาส่งความเร็วสร้าง boost ของระบบอินเตอร์นะครับไอ้นี่ก็แทงแทงแทงนะครับอ่าโอเคครับทั้งแทงทั้งเบ่งสรุปก็แตกนะครับน้ำมันไหลออกเยิ้มเห็นไหมฮะ นะฮะมีน้ำมันมีคราบน้ำมันเยิ้มต่างๆนะครับของสี่ร้อยคันนี้ก็นี่แหละครับถึงบอกว่าทำไมการทำงานที่ใส่ใจนะครับมันก็จะช่วยให้ลูกค้านะครับประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมาที่ใหญ่ยนต์นะครับเราตรวจสอบอย่างละเอียด ให้รถทุกคันที่เดินทางเข้ามาครับ